เวลาเปลี่ยนรองเท้าใหม่ให้ลูกชายแล้วครับ หมดสภาพแล้ว ต้องเปลี่ยนรองเท้าใหม่แล้วครับ ดอกยางไม่เหลือแล้ว ยางติดรถ ถึงแล้วครับ ร้านเปลี่ยน รองเท้าใหม่ให้ลูกชายครับ cockpit ประชาอุทิศ บิ๊กซีประชาอุทิศ cockpit ครับ ห้องรับรองลูกค้าครับมีกาแฟให้กินด้วย น่าจะใช้เวลาสักพักนะเปลี่ยนยางในห้องรับรองลูกค้าแอร์เย็นฉ่ำนะครับ สบายสบาย ไปกินกาแฟดีกว่าเรา โดนแน่วันนี้ 30,000 กว่า สวัสดีครับทุกคน วันนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลละเลิกแล้วที่จะต้องเปลี่ยนรองเท้าใหม่ ให้ ลูกชาย คนเล็ก Ford Everest ซีรีส์ยางขอบ 20 กับ 265 50 20 เส้นละ 8,000 กว่าบาทโอ้ สี่เส้น 30,000 กว่ามาแล้วครับยาง Bridgestone ยาง 265 50 20 Bridgestone มาร้อนๆเลยเพิ่งออกมาจาก 11 โมงกว่า
เครื่องฉีด
แดดแรงดีจริงๆ ระหว่างรอครับเอารถมาเปลี่ยนยาง เดินช็อปในบิ๊กซีหน่อยเดินตากแอร์หน่อยครับ เดินตากแอร์ในบิ๊กซีหน่อย บิ๊กซีฟู้ดเพลทครับ หาอะไรเย็นๆกินดีกว่ามั้ง Dairy Queen ตรงนี้มีอะไร ไอศครีมโคนดีกว่า กินไอศครีมโคนดีกว่าครับ Dairy Queen ไอศครีม เย็นๆแก้ร้อนหน่อยครับข้างนอกแดดร้อนเหลือเกินม่อน สีสวยจัง Dairy Queen ชาไทยแอลมอนด์ แดดร้อนๆแบบนี้ แก้ร้อนหน่อยครับ เหนียวหนึบเหนียวหนึบ เหนียวหนึบเลย กินอะไรเย็นๆแก้ร้อนนะครับ ไอศครีมชาไทยอัลมอนด์ ของ Dairy Queen ครับ ระหว่างรอรถที่บิ๊กซี สีสวย เหนียวหนึบ ต้องกินในร้านนะครับถือออกไปข้างนอกละลายแน่
คาราเมลนะคะ ใช่ไหมคะ
ถือเดินออกไปข้างนอกแป๊บเดียวกลายเป็นน้ำ เพราะแดดมันร้อนมาก
สแกนได้เลย
เหนียวหนึบ สุดๆ เสร็จหรือยังดูสิครับว่าเสร็จหรือยัง เปลี่ยนยางใหม่ เข้าไปดูนะครับว่าเสร็จหรือยัง ต้องไปหลบแดด กินไอศครีม ในเดลิควีนมา ได้แล้วครับรองเท้าใหม่เงาแวบ ตั้งศูนย์อยู่ครับ กำลังตั้งศูนย์ครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว เที่ยงน่าจะเสร็จนะครับตอนนี้ 11:30 นแล้ว ตั้งศูนย์ครับ cockpit บริการทุกระดับประทับใจครับ ยางใหม่ Bridgestone Ecopia 265 50 20ใหม่คลิป ยางเดือนกุมภาครับกำลังตั้งศูนย์อยู่ครับตอนนี้ cockpit ประชาอุทิศ90นะครับตรงบิ๊กซี กำลัง ตั้งศูนย์อยู่ครับเดี๋ยวก็คงเสร็จแล้วประมาณเที่ยงก็น่าจะเสร็จ รอเลยรอเลย <laughs> ขอบคุณครับผม แลม cockpit ประชาอุทิศ90ครับบริการทุกระดับประทับใจ กลับบ้านเรา หาลูกชายมาเสริมหล่อครับเปลี่ยนรองเท้าใหม่ โดนไป 30,000 กว่าครับ เพิ่มความหล่อขึ้นมาอีกเพิ่มความนุ่มขึ้นมาอีก เปลี่ยนยางเสร็จเรียบร้อยครับผม กลับบ้านเรา